เจ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
เจ้าพ่อไปลาวพัฒนาต่อเนาะ
ครับ
ลาวพัฒนางวดที่แล้ว เขาล่างทั้งสปป.ลาวบ่พ่อแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าชุดเต็มน่ะเข้าอยู่เนาะ ชุดเต็มแม่นบ่ ชุดเต็ม ชุดเต็ม ชุดเต็มก็เข้า86 ชุดเต็มก็เข้า86ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าล่างทั้งสปป.ลาว เข้าล่างทั้งสปป.ลาวเนาะ เข้าล่างทั้งสปป.ลาว ชุดตัดบ่เข้า แต่ว่าสายด่วนเกือบ เพราะว่าสายด่วนมี 7 มี 3 สายด่วนมี 7 มี 3 53 เกือบเป็น 43 เอาบ่เป็นหยัง ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อพ่อ มันเคยเข้ามันก็สิเข้าคือเก่านั่นล่ะ วิ่งรูดตัวใดพ่อจ๋า
7 กับ 1
วิ่งรูดที่ 7 กับ 1 นะคะ 7 กับ 1 จับคู่
23
23
91 42
91 42
15 97
15 97
27 16
27 16
74 73
74 73
75 76 78
75 76 78 อ้าว 12 ชุด 12 ชุดนะคะ เน้นตัวใดเนาะพ่อ
เน้น 91 42
91 42
97 27
97 27
74
74 อีกชุดหนึ่งพ่อ
อีกส่วนหนึ่งเต
จ้า
75
75 นะคะ เอา ตัวเลขแนวทางตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สายด่วน มีบ่พอสายด่วน
9142
โอ้ มาอย่างด่วนๆเลย 9142บ่พ่อ
ครับ
9142เอา
มาบ่มาบ่รู้
มาบ่มาบ่รู้สักมือหนึ่งมันต้องโปะล่ะ9142ตัดเลนก็คือ9142แล้วก็14อีกตัวหนึ่ง92อีกตัวหนึ่งเอา เพื่อให้กับท่านผู้ชมค่ะ เพื่อให้ เดี๋ยวภาษีว่า เอาตั้งแต่ตัวเจนางเขียนให้นั่นแล้ว ตัวอื่นบ่ได้นี่ภาษีว่านี่ เอาตามนี้เด้อสายด่วนพ่อพรมกับท่านผู้ชมค่ะ สายด่วนนะคะฟังนี่เป็นสายด่วน สายด่วน9142 142เลขล่างก็คือ91อาจสิตัดเลนเป็น9142 14 92ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมสำหรับมื้ออื่น สองทุ่มครึ่ง นี่คือตัวเลขแนวทางที่พ่อพรมเน้นให้แล้วนะคะชุดเต็มได้นำเสนอไปเมื่อกี้นี่คือชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มนำเสนอไปเมื่อกี้นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดตัดวิ่งลูดที่7กับ1ตัวเลขจับคู่ให้มี2 3 9 1 4 2 1 5 9 7 2 7 1 6 7 4 7 3 7 5 7 6 7 8นะคะ ตัวที่พ่อเน้นให้มี91 42 97 27แล้วก็74นะคะ แล้วก็75อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้คือ ตัวเลขแนวทางที่พ่อเน้นให้นะคะท่านผู้ชมคะมักชอบกับจัดนำถ้าบ่มักบ่ชอบกับมึงไปก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะมึงไปก่อน ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเพราะว่า พ่อบ่แม่นเลขฝันเป็นเลขสูตรคำนวณ เลขสูตรคำนวณก็จะมีเข้ามีหลุด ย่ำแม่นก็แม่นแม่นเนาะพ่อเนาะปานจับว่าง ย่ำบ่แม่นมันก็สิไปเป็นไปตามสูตรหลุดไปตามสูตร แล้วก็เพิ่นก็พัฒนาสูตรแล้วมันก็สิกลับมาคือเก่านะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็พิจารณามึง ครั้งนี้จะเป็นสายด่วน สายด่วนที่ ถ้าเข้า4ตัวนี้โอ้รับเต็มๆเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเข้า3ตัวก็ยาคือกันบ่ธรรมดา อันนี้ชุด2ตัวเบาๆบนล่างนะคะ มี91 42 14 92อันนี้คือเป็นตัวเน้น พิเศษของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะเขาเอิ่นว่าสายด่วนนะคะเพราะฉะนั้น สิด่วนแม่นหรือสิด่วนหยังเฮาบ่รู้จักเพราะว่าบ่รู้จักว่าเลขมันสิออกตัวใด พ่อเพิ่นก็ คัดมาให้อย่างสุดวิธีสุดวิสัยแล้วล่ะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชมพิจารณาเอา แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยอย่าลืมแชร์ไป อย่าลืมแชร์ผู้ละ 2-3 แชร์ซอยแน่เนาะค่ะเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเฮาทั้งอำเภออื่นจังหวัดอื่นประเทศอื่นได้มาหังจักตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมนำกันมีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม งวดที่แล้วแอดได้เอาตัวเลขแนวทางชุดพิเศษมาลง YouTube อยู่ ชุดพิเศษนะเข้า3443เพราะฉะนั้น ถ้าเลขมาเร็วแอดก็เอามาลงได้แต่ว่าสายด่วนน่ะต้องท่า VIP ออกซะก่อน จังสิ ปรากฏตัวเลขได้เพราะว่ามันคำนวณเลขไหลนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเว้าสู่กันฟังตรงๆเลย ถ้าสายด่วน จะประมาณ 19 นาฬิกากว่าๆเพราะฉะนั้น ใครอยาก ได้ตัวเลขแนวทางที่เป็นสายด่วนพิเศษ ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ ถ้าอยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ก็ ทักมาทาง เบอร์โทรของเจน่า 0832496541 เข้าฟรี สาเหตุคือใกล้สิเข้าพรรษาแล้วอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ได้มีโชค ได้เงินไปทำบุญนะคะบุญจะเกื้อหนุน เทิงผู้เฮ็ดสูตรเทิงผู้ถือ เทิงอาจารย์เทิงเซียนต่างๆอยู่ในช่อง YouTube ของเจนางนำโชคนี่ล่ะ ได้เกื้อหนุนกันนะคะเป็นพลังบุญกัน เลขก็สิแม่นในบาดนี้ถ้าเป็นจังซั่น ได้เงินไปเฮ็ดบุญก็แบ่งส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเอาไว้ ซื้ออยากซื้อกินใส่ในชีวิตประจำวันอีกส่วนหนึ่งก็ทานไปเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เว้าหลายใหญ่ห่างมาแล้วพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC พ่อบ่
ครับเล่าก็เอาเขาล้นรถคือเขาน่ะ อันเขาก็เขาปั๊บปั๊บอันรถก็รถปั๊บตลอดคือเขาน่ะ
แต่ว่ายามเขาก็โอเคอยู่เด้ล่ะพ่อ
ครับมันก็ กันวันมันเป็นจังซั่นล่ะ
จ้า
กันว่าวันก็พ่อรุ่นอยู่เล่าก็ได้น้อยคือกัน
อือ อือ
อันรุ่นน่ะเขายากรถไอ้สุด เอ็มก็เขาบ่เขา เป็นจันตัว เต้า ว่าเที่ยวบ่ได้ว่าสิได้บ่เอาคือเขาน่ะ
<laughs>
ซื้อเล็กซื้อน้อยไปจั่งซั่นล่ะพอได้ฟัง
จ้า
ในห้องมักเนาะกัน ผู้บ่มักก็เบิ่งไปจั่งซั่นล่ะผู้มักก็ซื้อผู้เป็นหยัง
จ้า
หามันได้ก็มีหาบ่ได้ก็มีหามีดวงก็ถือหาบ่มีดวงก็บ่ถือคือเก่านั่นล่ะ
จ้า
ก็อาศัยดวงอีกเทื่อนึงพุ่นล่ะหามีดวงก็ซื้อไปจั่งใดก็ถือหาบ่มีดวงก็ซื้อว่ามันคักปานใดก็บ่ถืออยู่หั่นล่ะ
แม่นพ่อแม่น
ครับบ้านเพิ่นถือเบิ่มเบิ่มเจ้าของไปซื้อไปบ่ถือซ้ำอยู่ซั่นก็มี
เออ
เหตุหยังคือกันล่ะ ครับคำแนะนำก็ส่ำนั้นล่ะ
จ้าพ่อเอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ขอให้กุศลผลบุญทรงนำให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเข้าบนล่าง แตกสายด่วน ให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคไปนำกันได้มีเงินเฮ็ดบุญเข้าพรรษาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ